สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงพาเลาะนะครับ พี่น้อง เป็นได เป็นได
ข้าวหน่อไม้ข่อย
อย่าห่าวเจ้า อย่าห่าวเฮ็ดเวียก
เกือบตาย
เกือบตายนะครับพี่น้อง
แต่ก็ยังไม่มีใครตายเพราะทำงานนะ
<laughs> นะ วันนี้ก็พักผ่อนนะครับพี่น้อง FC เนาะ เหมือนแบบไม่มีแรงยังไงไม่รู้นะครับ ตอนแรกก็ว่าจะขึ้นไร่ภูกระปาดเนาะ ตัดหญ้าสวนยางก็ยังไม่เสร็จนะ พ่นยาฆ่าหญ้าก็ยังไม่เสร็จนะครับ ก็เลยมันเป็นเหนื่อยๆนะครับพี่น้อง ก็เลยอ่ะ พักเอาแรงนะครับ เดี๋ยวมันจะตายก่อน <laughs> บอกว่าอย่าเก่ง <laughs> แม่บอกว่าอย่าเก่ง <laughs> นะ เพราะว่ามันหลายหน้าที่นะครับเมื่อวานนะ ทั้งเอาขึ้นไปปลูกยางนะครับ ปลูกยางเสร็จขึ้นไปพ่นยา <laughs> พ่นยาเสร็จนะครับ ไม่เสร็จเนาะ พ่นยาได้สองถังสามถังนี่แหละ แล้วก็ตัดหญ้าสวนยางนะ ตัดหญ้าสวนยางนะครับ แล้วถึงเวลาเราก็กรีดยางนะครับ กรีดยางสามสวนด้วยนะครับ เมื่อคืนเนาะ พอดีได้ไปรับจ็อบนะครับ หลานสาวแม่พีนะครับ ก็ใกล้ๆบ้านเจ๊ส้มโอนะครับพี่น้อง ยาง 200 กว่าต้นเนาะ พอดีเจ้าของสวนเพิ่นมีธุระนะครับ ไปภาคเหนือนะครับ ก็เลยหาคนกรีดยางให้นะครับ พวกเราก็ไปกรีดรับจ็อบนะครับพี่น้อง พอได้เงินมาซื้อปลาทูนะครับ แต่ไม่ได้ซื้อปลาทูนะฮะ FC เมื่อเช้าแม่มาต่อยนะไปซื้อต้มจืด <laughs> มาให้ผมได้ทานนะครับ
ไม่รู้ซื้ออะไร
กินข้าวเสร็จนะก็นั่งนอนอยู่ที่เปลนะพักผ่อนนะ พอดีน้องสาวแม่ยายนะไปหาหน่อไม้นะครับ นี่เป็นหน่อไม้ไร่นะครับพี่น้อง โอ้ย หน่อไม้ไร่ก็เริ่มจะออกนะครับ ทีนี้แหละเนาะ โรงรถนี่น่าจะเต็มนะฮะ FC ที่แขวนหน่อไม้นะฮะ เยอะแยะมากมายนะครับพี่น้องนี่แขวนเต็มไปตรงนี้ได้เลยเนาะแม่เนาะ
จักแล้ว
<laughs> จักแล้วที่เหนื่อยขนาดนี้นะ
กรีดยางแล้วมีแรงไปหาอยู่อะ
นี่ครับ โอ้ย หามาแกงกินสดๆนะครับ พี่น้องทุกท่าน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มา
แกงกินเที่ยงนะครับพี่น้อง โอ้ย เข็ดแข้ว เฮ้ย
มีดก็ไม่คมนะนี่
โอ้ยอย่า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  ค่อยมันเมื่อย ค่อยเมื่อย ให้ค่อยพักผ่อนหน่อย
นี่ยางมัดผมก็ขาด
นาก็ยังไม่ลงไปเลาะเลยนะครับ พี่น้อง FC เอ๋ยนะ หมดแรง <laughs> นะ โอ้ จนน้องสาวแม่ยายบอกว่า ถ้าทำแบบนี้ไม่ตายก็รวย <laughs> ถ้าทำงานแบบนี้นะครับทุกท่าน ไม่ตายก็รวย <laughs> ผมว่ามันจะตายก่อนจะรวยนะครับ <laughs> แกไปหาที่ไหนนี่แม่
จักแกแล้ว
หาห้องให้นี่บ่เนาะ โอ้ย หน่อไม้ไร่พี่น้องเอ๋ย นี่ หน่อขาวๆนะครับ อวบๆนะครับพี่น้อง ขาวๆอวบๆนี่ผมชอบนะครับทุกท่านเนาะ มันอร่อย
ไปไปไป
นะครับ
มีดไม่คม
นี่ดวงนี้ยิ่งอร่อยนะฮะทุกท่าน
ไม่ปาดก็ไม่เข้า
ดวงใหม่มันก็มีอยู่
มันไม่มี มันไม่เห็น
เว้ย มีดเป็น 10 ดวงนุ่น นี่ครับพี่น้อง ปลอกออกมาก็ นี่ดวงนี้ครับพี่น้อง
โน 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 โน
เออ ดวงไว้หน่อนี้เนาะ หน่อนี้นี่อร่อยนะครับพี่น้อง นี่ผมชอบแบบนี้นะครับ ขาวๆอวบๆนะครับทุกท่านเนาะ แบบนี้มันออกค่อนข้างที่จะแก่นะครับ ผมไม่ชอบนะฮะ <laughs> นี่ครับ ผมชอบแบบนี้นะ นี่แบบนี้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวพักผ่อนอีกสักแป๊บนะครับ ก็จะลงไปเลาะดูนา เพราะว่านานี่มันต้องลงไปเลาะทุกวันนะครับ เพราะว่าปลาไหลเนาะ มันเขาเรียกว่ามันยังไงล่ะ มันบ้น <laughs> มันบ้นเนี่ยว่ะแม่ <laughs> มันบ้นคะนา <laughs> นะครับ โอ้ ดวงนี้นะครับพี่น้อง
ใช้คำไม่ถูก
หน่อนี้ หน่อนี้ เอา เห็น FC นะครับ คอมเมนต์สอบถาม ปีนี้ลำไยออกลูกหรือเปล่า ยังนะครับ ยังไม่ออกลูกเลย เดี๋ยวผมพาพี่น้อง FC ไปดูต้นลำไยของผมนะครับ นี่คือต้นกะเพรานะฮะ นี่ครับพี่น้อง ลำไยปีนี้นะครับ ไม่น่าจะไม่ออกลูกนะครับ ปีนี้เนาะ โอ้ ถ้ามันออกลูกนี่ลูกมันใหญ่เนาะ หรือว่ามันใกล้จะออกเลยหรือเปล่านี่ เฮ้ย มันใกล้จะออกเนาะพี่น้องเนาะ ยังครับ ดอกก็ยังไม่ออกเลยนะฮะ อากาศร้อนนะครับพี่น้องเอ๋ยในวันนี้
มาเขาเบื่อมันเลย
อะไรจะเบื่อใคร เจ้าจะเบื่อใคร
มันเหรอมีไหนไหน
เจ้าระเบื่อเจ้าระเบื่อเบื่อ หนูนี่ก็ขึ้นไปปลูกยาง5ต้น <laughs> นะ เพราะว่ามันเพิ่นบอกว่ามันปลูกไกลแดนเกินนะเอาใกล้ๆแดนนะครับพี่น้อง ได้5ต้นนี้ก็5กิโลนะครับ เย็นนี้ก็ เดี๋ยวจะไปเบิ้ลนะ FC เบิ้ลสวนหนึ่งเนาะ ถ้ามันกรีดพร้อมกันนะ2สวนนี่ มันรู้สึกว่ามันเหนื่อยนะครับพี่น้อง แล้วก็มีสวนที่3เข้ามาเพิ่มอีกเนาะไม่รู้ว่า พวกเรานะจะได้กรีดจนถึงวันไหนนะครับ กรีดจนเจ้าของเข้ามานั่นแหละเนาะ อ่ะเจอกันใหม่ครับพี่น้องนะคลิปนี้ก็ จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อ่ะลืมบอกไปนะครับพี่น้อง วันนี้นะครับ หวยนะฮะ FC แว่วๆมาแล้วนะครับสูตรผีบ้านะครับพี่น้องจะมาในวันนี้ นะครับพี่น้องก็รอติดตามชมนะครับ สูตรผีบ้านะครับ เพราะว่านานพอสมควรนะครับ ก็ ไม่ได้ทำคลิปนะสูตรผีบ้าเลยนะครับพี่น้อง เพราะว่าทางอาจารย์เพิ่นก็ไม่ว่างนะครับพี่น้องทุกท่านเนาะ เดี๋ยววันนี้เตรียมลุ้นไปด้วยกันนะครับสูตรผีบ้านะฮะ FC เนาะเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ